ก็ขายมา31ปีแล้วลูก <laughs> อยากกินโจ๊กเนื้อเด็กก็ต้องคืนร้านนี้ค่ะ
31 ปีแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีแฟนเพจ makan halal guide ทุกคนนะ วันนี้ยูซุปตื่นเช้ามา 7 โมงนะครับผม 7 โมงที่เอกมัย30 นะ เห็นด้านหลังยูซุปไหมทุกคน นี่คือร้านโจ๊กอีกหนึ่งร้านในตำนานนะฮะของย่านซอยเอกมัย30 เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 ปี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในเขามีเมนูอะไรบ้างนะพร้อมแล้วตามยูซุปไปดูกันครับ อ้าวอยู่กับเจ้าของร้านโจ๊กแล้วนะฮะผมเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดหน่อยนี้ให้สลามหน่อยฮะ
สลามอะลัยกุมค่ะ
นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อาอิซาค่ะ
ครับอันนี้ชื่อร้านโจ๊กมีชื่อไหมฮะเนี่ย
ชื่อร้านนิซาเจ้าเก่าค่ะเอกมัย 30
นี่ร้านโจ๊ก นี่
ใครๆก็รู้จักกันหมด
นั่นแสดงว่าร้านดัง
ก็ขายมา31ปีแล้วลูก
31 ปีแล้ว
ขายตั้งแต่โจ๊กถ้วยละ5 บาท
โอ้จริงเหรอตั้งแต่โจ๊กละ5 บาท
ตอนนี้ขาย25 30ถึง40แล้วแต่ลูกค้าจะทานแบบไหน
เฮ้ยก็ถือว่าไม่แพงนะราคากำลังดีอ่ะนี่เล่าให้ฟังหน่อยโจ๊กเราเนี่ยสูตรเด็ดอะไรยังไงฮะร้านนี้
โจ๊กร้านนี้ถ้าเด็ดจริงๆก็เป็นโจ๊กเนื้อคนจะกินกันเยอะสั่งทางไลน์แมนแล้วก็มีโจ๊กไก่กระดูกข้อโครง แล้วแต่ลูกค้าสับเปลี่ยนกินกันไปแต่นิซ่าจะเปิดตั้งแต่ตีสองครึ่งถึง2
ผม
โมงครึ่งลูกค้าจะเยอะเดือนบวชก็ไม่ได้หยุดนะคะโซโฮมี
ร้านเราตั้งอยู่ที่ไหน
ตรงถ้าเกิดเข้ามาเอกมัย30ใช่ไหมคะตรงมาเรื่อยๆพอถึงทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายเห็นเซเว่นแล้วเลี้ยวขวาตรงมาเกือบสุดซอยร้านนิซ่าอยู่ปากซอย4
บอกเบอร์โทรหน่อยเผื่อว่าเดี๋ยวคนมาแล้วยังงงอยู่
อ๋อ ค่ะเบอร์โทร 084-209-9089 แล้วก็จะมีเบอร์ตรง 02-711-5484
เดี๋ยวให้นิซาฝากร้านเชิญคนดูหน่อยฮะ
อ๋อเชิญมากินร้านนี้นะจ๊ะถ้าวัยรุ่นรุ่นแรกรุ่นเด็กรุ่นใหญ่รู้จักนิซ่ากันหมดอยากกินโจ๊กเนื้อเด็กก็ต้องเชิญร้านนี้ค่ะ
อ้าวแม่ค้าอวยขนาดนี้แล้วไม่มาไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปชิมก่อนแล้วขอบคุณนิสามากเลย
ได้จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับผม
สลามอะลัยกุมค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เมนูมาแล้วนะครับเขาก็จะทำมาให้ยูซุปเป็น2เมนูด้วยกันคือเมนูโจ๊กไก่นะครับผมแล้วก็ตัวเมนูโจ๊กเนื้อนั่นเองนะครับผมราคาเริ่มต้นแค่35 บาทถึง40 บาทนะครับผมขายตั้งแต่ถ้วยละ5 บาทอ่ะ30 กว่าปีแล้วร้านเนี่ย เริ่มเลยฮะบิสมิลลาห์ จ้วงขึ้นมา สำหรับใครนะฮะที่อยากมาลองกินโจ๊กแบบนี้นะฮะทางร้านก็ อย่างที่ยูซุปบอกไป มีทั้งโจ๊กไก่โจ๊กเนื้อแวะมาลองชิมกันได้ที่เอกมัย30นะฮะผมรายละเอียดที่อยู่เดี๋ยวยูซุปทิ้งไว้ให้บนแคปชั่นนะฮะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยสำหรับใครที่ต้องการ location อีกหนึ่งร้านฮะที่ยูซุปบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ลองแวะเวียนมาชิมกันนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอ๋อลืมไปตอนนี้ยูซุปทำทาง makan เนาะกำลังทำแอปพลิเคชันเป็นแอปสำหรับค้นหาร้านอิสลามทั่วประเทศไทยซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้แล้วตอนนี้ฟรีนะฮะทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับผมอยู่บนแคปชั่นนี้แล้วไปโหลดกันเด้อทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ยูซุปขอตัวลาไปชิมก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ